สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคยนะคะพี่น้องจ๋าพี่ใจก็จะพามาสรุปแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบเอ็ดนะคะของวันจันทร์เนาะ ก่อนไปสรุปก็มาฟังคำเตือนเช่นเคยพี่น้องจ๋าทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องจ๋า รับชมเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานมาบวกเลขคูณหารตัวเลขไปด้วยกันนะคะเพื่อนจ๋าโอเคนะคะสำหรับอ่า เนี่ยอ่าลาวพัฒนาผลที่ออกของประจำวันที่สิบเอ็ดนะคะหกสี่สี่สามหนึ่งหกนะคะหกตัว สำหรับห้าตัวบางที่ก็เอาห้าตัวเนาะสี่สี่สามหนึ่งหกนะคะเพื่อนจ๋าสี่ตัวก็สี่สามหนึ่งหก สามตัวก็หนึ่งสามหกเอ้ยสามหนึ่งหกนะคะเพื่อนจ๋ามาดูที่พี่ใจให้เด่นเนาะ พี่ใจให้เด่นที่ศูนย์สี่เก้าแต่ว่าพี่ใจไปชอบสี่เก้าแต่ก็ วางให้นะคะเพื่อน ก็ อ่าหกสี่ทางฝั่งพี่น้องสปปลาวเนาะหกใช้เลขหกตัวนะคะพี่ใจก็อยู่ในเข้าตัวสี่นะคะเพื่อนหกสี่สี่หกเนาะ นี่มีมีสี่มีหกนะคะเพื่อนในพี่ใจพูดว่าสามารถจับในตารางพีระมิดได้นะเพราะว่า พี่ใจจะเอา สามสูตรที่คิดตัวเด่นสามสูตรไปวางไว้ที่พีระมิดนะคะเพื่อนแล้วก็ ซื้อสึงงวดนี้เข้าหกตัวด้วยนะ ถ้าใครจับเป็นนะคะเพื่อนจ๋าเนาะก็สี่หกนะคะเข้าที่สี่หกหกสี่ฝั่งพี่น้องสปปลาวนะคะส่วนบางที่นะคะบางที่ก็เอาห้าตัวนะห้าตัวก็มีนะเพื่อนๆสี่สี่ของพี่ใจวันนี้นะคะสี่สี่ก็มีนะคะเพื่อนเอาห้าตัวเนาะ สำหรับสี่ตัวนะคะเพื่อนจ๋าสี่ตัวก็ ทางฝั่งพี่น้องทางฝั่งไทยนะคะออกเอาเลขสี่ตัวนะคะสองตัวหน้าของเลขสี่ตัวมาเป็นเลขท้าย สองตัวล่างก็คือสี่สามก็พี่ใจก็เจาะเข้าให้นะคะเพื่อนสี่สามตรงๆนะ สี่สามเข้านะคะเพื่อนเด่นเด่นสี่เนาะ ทุกตัวมีเด่นและแต่ใครชอบตัวไหนอยู่ที่ดวงว่าใครจะชอบตัวไหนเนาะพี่ใจก็วางให้ถูกทุกตะทุกอันนะคะเพื่อนจ๋า นะคะ อ่าสำหรับเอ่อ สามตัวก็สามหนึ่งหกนะเพื่อนมาดูที่ตารางนะคะเพื่อนจะมาดูที่ตาราง หกนะคะอ่าเดี๋ยวพี่ใจใช้ปากกาสีน้ำเงินวงก่อนนะ หกนะคะสี่ สี่ นะคะหกสี่สี่สามหนึ่งหกนะคะเพื่อนจ๋า สามหนึ่งหกนะคะ อ่า ได้สามตัวเลยนะคะเพื่อนได้หกตัวนะคะเพื่อนจ๋า ก็ พีระมิด นะคะ เข้าหกตัวนะคะเพื่อนๆ โอ้ยพี่ใจก็เขียนตัวหนังสือเนาะ อ่ะเข้าหกตัวนะเพื่อนๆจ๋า ก็ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ยังเข้าอยู่นะพี่น้องสำหรับตัวเด่นเนาะอยู่ที่ว่าใครชอบตัวไหนยังไงนะพี่ใจก็วางให้ทุกตัวนะคะ แต่ว่าอ่าก็ขอโทษขออภัยในเอ่อ ศูนย์กับเก้าเนาะไปเข้าตัวสี่นะพี่น้องนะคะ อ่าโอเคเราก็ไปต่อของวันที่สิบสามกันเลยนะคะสำหรับวันที่สิบสามนะคะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่เก้ากับแปดนะคะพี่น้องจ๋าพี่ใจจะมาวางตรงนี้เนาะเก้ากับหกเลขพี่น้องนะแปดกับสามนะคะเพื่อนๆจ๋า <coughs> ขอโทษขออภัยในเสียงนะคะไม่ค่อยสบาย นะคะส่วนเก้าพี่ใจก็จะวางให้จับคู่นะคะเพื่อนในพีระมิดนะคะสำคัญพี่ใจบอกไว้แล้วในพีระมิดนะคะสามารถจับเป็นสามตัวได้นะคะใครชอบตัวไหนก็ลองจับดูนะคะงวดที่แล้วก็มี เอฟ ซี บอกว่าผมจะแทงสี่สามไม่รู้ว่าเขาแทงทางฝั่งเพราะว่าเป็นพี่น้องสปปลาวไม่รู้ว่าเขาแทงทางฝั่งพี่น้องทางฝั่งสปปลาวหรือแทงฝั่งไทยเขาบอกว่าเขาชอบสี่สามถ้าเขาชอบถ้าเขาแทงทางฝั่งไทยเขาก็โดนนะคะโดนเต็มๆเลยสี่สามนะคะพี่น้อง นะคะสำหรับเก้าพี่ใจก็วางให้เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าสาม เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหกคือพี่ใจจะจับในในตัวเด่นนะคะเพื่อนๆจ๋าพี่ใจจะจับในตัวเด่น ของ อ่าสามสี่สูตรตัวรองตัวเด่นตัวเด่นคือหนึ่ง สอง สามนะคะสามสูตรตัวนี้จะเป็นตัวสำรองของอันนี้เขาจะมีตลอดเลยในสามตัวนี้จะมีตลอดนะคะเพื่อนสังเกตได้เลยนะคะ ก็พี่น้องก็ลองดูนะ ส่วนแปดนะคะพี่ใจก็ อ่าแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า นะคะแปดหก แปดเก้าแต่ถ้าใครชอบสามนะพี่ใจจะไม่ได้เขียนไว้ให้จริงๆแล้วพี่ใจจะต้องเขียนทุกครั้งว่า เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเอาแปดศูนย์ ก็ต้องเอาสามไปด้วยนะเพื่อน นะ พี่ใจจะเขียนมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะถ้าเพื่อนๆฟังให้จบนะคะเพื่อนๆจ๋าก็จะได้ตัวเลขสวยๆไปแล้วก็ได้โชคได้ลาภนะคะขอให้สำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้แค่นี้เนาะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ บอกเพื่อนๆด้วยขณะพี่ใจระวังสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆยังโดนเลยนะคะ หวัดกินนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ไม่ใช่โควิดนะ นะคะเพื่อนจ๋าก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยในการกลับบ้านสงกรานต์แล้วก็มีโชคมีลาภขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ